ันเจ้าจารเนี่ยเขาขาวหลัดเราตัดเศษเนี่ยพอละศีลของศิลป์ขึ้นชิงได้เนี่ยขอที่หนึ่งเนี่ยนางนำพวกคอเนี่ยลองพ่ออมเจ้าจาแต่ัันมันปลาไปก็เดลืองมีค่ะกล้วยกับมะลุดด้วยข้าวยามันอีสังขยาตือ้อตังข้าวยามัน,มนปั่นมาเนี่ยเข้ากับเฮ็ดเนี่ยเหมือนนางนำถอกทรายมันเด็ด้วยข้าวยามันดี๋เลยตัวตีมันการาติดไดมันุษย์ด่าเข้าขัดตีเลยด้วย มันจะเข้ายามเนี่ยเนี่ยเขาขัดนั่นน่ะเบอร์เอ็มทีวันเคือ่อาเนี่ยเขาฆ่าขาหลงพ่อหฮมฝาจู้เอลพีจีเฉียงเก้วอัลโต้ไมดี้เลยไต่โดดไต่เข่ากันนั่นมันดเลยอุปโภคกันในช่างเนาะเขาขับมีอย่างนั้นไอ้ตังจุ่มเร็วน่ะก้วยกัเปลี่ยนมาก็เบื่อผ่านหนึ่งกึ่งึกเพื่อหับเขาข้าม มนันถึงจะตึกอจอมเขาแต่เขาเนี่ยเอากันมาป้ากันเป็นเข้าเย็นเป็นเข้า่นหมั่นจ้องกันนะเมื่อเอาจ้อมกันนะม่เนี่ยมันเป็นอะไรนะอันนั้นก็ผ่านมาเขาขาดยมเรียกว่าที่เมืองลามีหลีกตอบตอบถึงวันมนันเขาขาดยามเรียกว่าบางซ้างปล่อยผููดังตัวกวับจูบบางซ้างแทงก่อนก็เงาลายเขาขำเหมือนกันนั่นก็มีนตอบไปสัง เลยวางเงาลายงเหมือนกันนั่นไงถ้าตอบก้อยเสียมกาไหนน้ำคมานไหนไม่เยือดเท่งก่อนเนะ่จุ่มอยู่ตบเลือสีแปรงสางอาไม่เยือกขาดน,นั้นเข้าหอยยังยังน่อันนี้ก็กบเงเาลายตื้อตังมันปั่นใบจาข้าวยามมันเออกำเนียมแียงเจ้าว f ี c เตอลกว แอร์ซีอันเอก็มันจะวางเครืงใชรูดแล้วกว่าคือแอร์ซีเก่าเก่าเห็นน้องงามเย็นเงาไล่มันดีไหมเหมือนจะเห็นปิ้ดูจิตเออกำเนิดเจ้าปังผ้าคก้อนสมบัติผเคยเห็นปิดูจิตเลยเปลี่ยนไรวางเครื่องก็เปลี่ยนอะไรกล่อมจอมเพิ่มเจ้ามากกว่ามัดดังปืนเผาขึ้นป่าตีเก่า เอเอพพิเข้าขาก็เขาเจ้าก็มาจู่เขากันหลายพวบกบวกกันวันนั้นปราชีเขากันในก้อนขอก็เบอว่าต่เขาสองซุ่มตีโฮมกันเออเนี่ยเขาเสนอมาสุดเดียบด้านทางขอเออเขาว่าดีไว้สุดเดียบด้านนังขอเข้าขาก็เจอสุดเทียบด้านข้าวขอตัวันมื่อไงท้าว่าเขาขาก็เป็นหมู่เหยื่อจุ่มเหลียวกันมาอันนี้ก็หันพิันแทา ตั้งจใจแขหันพี่ถือตั้งใจปอ,องกับข้าของมงเอายอ็นก็เบเอาลงน้ำเอ็นจีจอมมาในขืนป้นของอันขืนป้นของนี่ยเขาก็หูขันคนเมือ,องก็าหูขันเขาขืนกว่าจะเม,มื่อไปลงน้ำเอ็นจีเขาเมีอะไรจะเม,มือนนั่นอันนี้ตั้งใจเสียอมหายนั่นกัน มเมื่อไดลงน้ำเอี่ยนจีเนี่ยเขาะค้างเตรียมดีการที่จ้บาบ่งผ้าก่อนเปื่อลงเขาขัดอีลงจอมกันเบิ่อลงก็ห่มลงจอมกันเจ้าหันถึงจึงหือการเมืองใครกว่าจอมกันเจ้บาบองผ้าตอบริงมากเหมือนกับว่าเขา,าขาจอมกว่าอยู่เอี่ยนเอฟจียาตีเฮ็ดจอมอยูอยว่วนเอฟจีก้อยตอบริงมากเกาะค้างเก็กใหญ่โดนวันมาในริ่คววนนนนะรงนคนนั้นปัจจัยไนเก่าะค้างจะกวนอยู่ใน เขาเขาข้ามเขานัจ <Bien ven ido> ุ Take ่มเหยื่นเอฟสีด้วยเพราะจะไหนเขาะคาเกาเตียบตัดเหนียวก็ลวงกว่าในปีดอยกรล่วงหน้ามือเอ็นสีนั่นแหละอันนี้ก็เงาลายมันปั่นแล้วลองพ่อกวามเปลี่ยนมาก็าไหนลองพ่อปีดุจิตปีดูจิตในเมื่อเขาขคาล่วงกว่าในปีดอยขึ้นมาดีตองกี้ในก็เลยงหกปุจุ่มค่ะเออากับจู่อ่าบุม่วงข้ามที ผมมองข้ามถี่ก็ดัดดีไงเออตัวปืนเจ้าหน่อยถึงน,น,นานยาวเจ้าหน่เป็นคนเฮตุกัดณ์เจอจันทิเตอย่าไปเฮ็ดพวนหัวใจไว้เฮ็ดปลาพวนหัวปลาโอ้ผองหน้ามันจ้าส่งความดีข่ขาขาถึกต้องมาเจ้ามาจ่าก้อนเล่หอบเจ้าใจหูเขาก็เลยหอบอ่ากําเนี่ไอ้ถ่อยเขาก็เลยหอบ แล้วก็กูจุ่มอ่าปนของปนก็แล้วก็เหมือนงปูจุ่มจุ่มอ่ะจุ่มกวาดลาเชียวเนี่ยอ่าจุ่มผมมนวนขอก็มาหอบแล้วก็โอ้โอ้กันหรอโอ้โว้แหงปิฎูจีนให้มันหลัดสองขอกไปบนนาดเจ้าคืองในเขากาเลจอยเดียมที่อ่ะเมืบนเงาลายปั่นมาเขากาพร้อมดาดีดื้ออันนี้ปิฎูจีนหลัดกูก็ก้าอันนี้ แทงสองนี่เออเงาไลา่หมดเหลือเนี่ยเขาหลุดความแหยงเขาเฮ็นอะไรจริงอ,งองเขาขาดหลูดเฮ็ดนะว่าเจ้าตึกหมดแล้วนี่เขาขาดความหลอยใจเหมือนนั่นอ่ะอ่าขอความนี่ก่อนมาเออเบอรนายังเขาก็หรือเปิดด้วยเหมือนนั่นกันาดอ่นะะมันจะเดะนี่แคละขาวหันปีดูชิตมาเนี่ยเขาว่าปีดูชิตคนเมืองได้ก็บผมเปลี่ยนคนเมืองให้ปีดูชิตอะ่ะนั่นมันหลักไรยอย่ะครับ เหมือนน้องปิรุจิจวันหาดเขาเออนากวงเขาใช่ไหมเป็นก้นเมืองให้ปิรุจิจเกียร์เควันนะนั่นลักะลายเขาเจ้าเจ้านั่นแหละเพิ่มเขากำไรให้เขียนเพอเกียร์เคพูลล้รับก้นจนน้วันนะั้นน่ายหนังเลอันเป็นชื่อกย์เย็นพินปิรุจิจนะยค่ะเขาก็มีเยี่ยงอันจะว่าเขาเฮ็ดปิรุจิจหลายๆ เหมืนอนเจ้ามาหาจาเขาเจ้าใต้หลูกเขาใช่ไหมกว่าจอมเขาลายค่ะฮิจอมเขาลายเขาใช่ไหมเขาก็มียังงานอ่ะผมบ่นเขาม,มียังงานอ่ะเจ้าล่ามากเขาใช่ไหมก็มียังงานเออแกอย่ยังงานเขาเจ้านั้น,านมันดึกดื่งไว้หม,มเเดเหลียวเด็กเก่าอุ๋เขาหมดแหลียวเลยไม่ไรกระโจเขามาเข้าเถื่นหมดแล้วเนี่ยไม่ไ กะโจุโตตื้งมนันมาเหลวก่อนไปได้เขาไว้ฮะเขาไล่อยู่ไผได้จำมันตัวยาเขา้าดีไล่ด้วยเออในป่าไว้ก็เหลือของก้อนๆนี่ก่อนไปอะไรลองพ่อหมมาเนี่ยมัน,น,มนดีไล่ด้วยเงาลายกัลาดีดามมย์ด่านมาเนี่ยเบื้องเงาลายมันปั่นมาเนี่ยเข้ากับอุปโภคซุ่มไว้บนมาเนี่ยการทุมมือกับขามีอ่ะโอ้โหลวดวยเงาลายลองพ่อผอมเล่นกับขามีเอ็นอัน แต่ว่ามีหางก็หางเห็นได้เหรอครับ